เข้าฟังกรรมการกิตติเผือกสวัสดิ์ครับ ฝ่ายแดงกาก้าเพชรพีรพร น้ำเงินเพชรดำพรพิชิต พิกัดร้อยสามสิบปอนด์ มวยคู่ที่สามในขณะนี้ครับ
เอา เอา เอาไม้ถูพื้นมาเช็ดน้ำ เอาไม้ถูพื้น เอาไม้ถูพื้นมาเช็ดน้ำ
Round one.
ยกที่หนึ่งครับในขณะนี้กาก้าฝ่ายแดง เพชรดำน้ำเงิน ร้อยสามสิบปอนด์ครับ แม่หมัดออกไปแข้งออกไปโดนถีบไว้ กรรมการกิตติเพื่อสวัสดิ์ แม่แข้งซ้าย หมัดขวาออกไปครับยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับ เฉียวเฉียดไปมากกว่า แม่แข้งซ้ายออกไป กาก้าฝ่ายแดง เพชรดำน้ำเงินครับ เดินเข้ามาหาเขากาก้าเตะด้วยแข้งขวาแข้งขวาคืนไป จากเพชรดำ เตะขวาคืนไปสูงครับ มวยคู่ที่สามยกที่หนึ่ง แข้งซ้ายเตะขวาคืน ขยับขยับเข้าไปหาครับ จังหวะยังไม่ให้เตะก็โดนแข้งขวาครับ คืนมาจากเพชรดำ ก็ไม่ธรรมดาครับยังลักษณะอย่างนี้ แข้งซ้ายไป แข้งขวาจะออกออกไม่ได้ครับ จังหวะยังไม่ให้ แข้งซ้ายเตะไว้ครับ เพชรดำ แข้งเราไปหมัดครับแข้งโต้คืน ต้องรีบเข้าไปให้ถึงครับ รอช้าไม่ได้ แข้งออกไป แม่ไม่ถึงครับ แข้งขวาขวาคืน The end of round one.